สวัสดีครับผม Chaiyathat Service คลิปนี้จะพามาดัดแปลง จากพัดลมที่ใช้บูชเปลี่ยนมาใช้ลูกปืน อุปกรณ์ที่สำคัญของคลิปนี้คือดอกสว่าน ซึ่งมีราคาประมาณ 200 กว่าบาท หากท่านคิดว่าคุ้มกับการลงทุน ก็ดูคลิปต่อกันเลยครับ ข้อดีของการเปลี่ยนบูชมาใช้ลูกปืน พัดลมจะหมุนเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมีความคงทนที่มากกว่า ขั้นตอนที่ 1 การถอดอุปกรณ์ เริ่มจากการถอดชุดเฟืองสายพัดลม จุดนี้ไม่มีอะไรที่ต้องระวังครับ จุดที่ต้องระวังคือ บริเวณมัดไฟหรือบริเวณมัดข้าวต้ม จุดนี้ผมแนะนำให้เอา cable tie หรือหนวดกุ้งมัดเอาไว้ให้แน่น เพื่อป้องกันไม่ให้สายทองแดงขาดครับ หลังจากนั้นถอดโครงพัดลม เพื่อนำแกนพัดลมออกมา สิ่งที่เห็นคือบูชพัดลมครับ จากนั้นเอาพัดลมมานอนแบบนี้ จุดนี้ต้องระวังไม่ให้พัดลมขยับมากเกินไป ระวังอย่าให้สายทองแดงขาดด้วยครับนำไขควงงัดบูชพัดลมออกมาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ขั้นตอนต่อไปงานเจาะ ผมจะทำการเจาะขยายเบ้าบูชพัดลม เพื่อให้สามารถใส่ลูกปืนแทนได้ โดยทำการเจาะเบ้าบูชหน้าและเบ้าบูชหลัง จากนั้นใส่ลูกปืนลงไปครับ จุดนี้ต้องระวังไม่ให้ลูกปืนเลยเบ้าบูชออกมานะครับ จากนั้นทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปงานขัด ขั้นตอนนี้เป็นงานขัดแกนพัดลม ขั้นตอนนี้ผมใช้กระดาษทรายเบอร์พันครับ ขัดจนกว่าแกนพัดลมจะไม่มีสนิมและเนื้อเหล็กผิวเรียบเสมอกัน ขั้นตอนสุดท้ายงานประกอบ ผมแนะนำให้ทาจาระบีขาวที่แกนพัดลมเพื่อป้องกันสนิม หลังจากนั้นใส่แหวนรองให้เรียบร้อยครับ งานซ่อมพัดลมสิ่งที่สำคัญคือต้องระวังไม่ให้สายไฟขาด เพราะว่าสายทองแดงพัดลมมีขนาดเล็กมาก ช่างที่เคยทำมานานก็อาจจะพลาดได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นมือใหม่อย่างเราก็ต้องระวังเป็นพิเศษครับ จากนั้นนำแกนพัดลมใส่คืนที่เดิมและประกอบ การขันน็อตหัวกะโหลกพัดลม น็อตหัวกะโหลกพัดลมมีทั้งหมด 4 ตัว แนะนำให้ขันไขว้กันจนกว่าจะแน่นนะครับ ไม่ควรขันน็อตให้แน่นทีละตัว เพราะจะทำให้ศูนย์กลางไม่ balance แกนพัดลมฝืดได้ครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วก็ประกอบส่วนอื่นต่อได้เลยครับ คลิปนี้เนื้อหาสำคัญก็จะมีประมาณนี้ครับ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ทุกการกดไลค์ ทุกการคอมเมนต์ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ